วันนี้ร่วมส่งป๊าน้องปายขึ้นสู่สรวงสวรรค์นะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้น้อง เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องทุกคน แต่น้องเข้มแข็งน้องเก่งมาก แล้วมีเพื่อนที่อยู่ข้างกาย น้องนุกที่แบบคอย support เพื่อนตลอด น่ารักมากทุกคน เป็นอะไรที่น่ารักมาก แล้วแบบว่าเห็นภาพน้องอ่ะ ต้องขออนุญาตสำนักข่าวทุกข่าวที่ลง แล้วก็ขอบคุณที่ลงน้องเนาะทุกคนวันนี้ เพราะว่าในบรรยากาศในงานน้องไม่อยากให้ FC ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีออกมาบ้าง แต่ก็เป็นภาพที่อบอุ่นที่น่ารัก ก็ส่งกำลังใจให้น้องกับครอบครัว เธอฮึบมาก เธอเก่งมาก อย่างที่บอกอะ่ะ ผมว่าจริงๆน้องร้องไห้บ้างก็ได้นะลูกอะไรอย่างเงี้ย อ่อนแอบ้างก็ดี ไม่เป็นไร ไม่มีใครว่าหนูอ่อนแอ บางทีเราก็อยากให้น้องปล่อยมันออกมาอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องเก่งมาก น้องเก่งมาก ตอนนี้มันแบบ มันฝันร้ายอะเนาะทุกคน ฝันร้ายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนต้องเจอ ไม่รู้ว่าใครจะช้าหรือเร็ว จะได้เจอช้าหรือเจอเร็วแค่นั้น ก็ต้องขอบคุณน้องนุกที่แบบ ยืนอยู่ข้างๆเพื่อนตลอด ขอบคุณภาพข่าวจากดาราเมาส์และสำนักข่าวหลายสำนัก ต้องขออนุญาตกับภาพข่าวด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องกับน้องปายด้วยค่ะ
พระมหาธนัญชัย ธรรมธีโร เรียนธรรม8ประโยคครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมสำนักเรียนวัดศรีเอี่ยมได้เมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลเป็นที่สี่ขอกราบรัตนะครับ ผ้าบังสุกุลเป็นที่ห้าทางคณะเจ้าภาพอนุญาตเรียนเชิญ คุณธนเมธอาริยวัฒน์รองประธานกสิกรเอ็กเวนเจอร์แคปิตอลได้กรุณาให้เกียรติทางคณะเจ้าภาพขึ้นทอดผ้าบังสุกุลผืนที่ห้าเรียนเชิญเจริญพร การนี้ขอกราบรัตนาพระมหานครนันทจิตโตเรียนธรรม9ประโยคครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกบาลีสำนักเรียนวัดศรีเอี่ยมได้เมตตาเป็นองค์พิจารณา